นี่นี่ให้ท่านชมเลี้ยวทางอันนี้มาทางขวาหูฮะ
หูอะไรเนี่ย
อะไรวะ
คุณยู
คุณนัทเราเข้าไปจะเป็นอะไรปะน่ะหู
คุณยู คุณยูเชื่อเรื่องเปิดก่อนได้เปรียบเปล่า
คุณนัทแต่ดูแล้วมันน่าจะโหดน่าดูเลยคุณนัท
เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูอยู่เฉย
อะไรอ่ะ คุณนัท
เปิดก่อนได้เปรียบไอ้น้อง
ชากาโบคุณนัททำอะไร
<laughs> คุณยูวิ่ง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 เร็ว
เฮ้ยอย่าวิ่ง คุณนั
<laughs> กูอยู่ในเฮีย
ท อ่า
โอ้ยมาตามมาแล้ว
วิ่งคุณนัทใช้ปานล่องหนเร็วใช้ล่องหนใช้ล่องหนมา
<laughs> แหม
คุณนัทเชื่อไหมว่าปานที่อยู่ใช้คือปานตะวันคุณนัทไม่เชื่อจริงๆเหรอ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ทำไมอ่ะเฮ้ยปานตะวันอย่างเท่นะรู้ไหมอ่ะ
มันไม่มี
ไอ้เหี้ยไม่คิดปานตะวันเห็นไหมโอ้โหฟุกนี่เห็นปะ
ปะโถ
ปานตะวันปานตะวัน
ผมว่าคุณยูต้องนอนสักตื่นหนึ่งเผื่อมันจะดีขึ้น
โอเคท่านผู้ชมในส่วนของภายในคลิปนี้เนี่ยยูก็เลยเชิญของในส่วนของคุณนัทมาด้วยก็นี่นะกบเขียวของเรา
สวัสดีครับเอ้ยไม่ใช่นะกบเขียวโอ้เรียกซะแก่เลยแล้วไม่ใช่กบด้วยโอ้โหเอ้ยออกที่แทงเลยดีกว่า
ใช่เอ้ย เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหทคนสมัยนี้นี่คุยกันได้กำลังทั้งนั้นเลยโอ้แย่ละ
ว่าหรอกผมมันวัยรุ่นหัวรุนแรง
คืองี้คุณนัทล่าสุดเนี่ยมีคนดูมาคอมเมนต์ของยูว่าอ่าช่องของยูเนี่ยเขาคอมเมนต์ว่าสองไปโลกสองใหม่แล้วซึ่งอ่ะ
อืม
คือตอนที่ทุกคนเข้าเกมมาไม่ว่าใครก็แล้วแต่ทุกคนจะสังเกตหมดเลยว่าไปโลกหนึ่งอ่ะเลเวลศูนย์นะไปโลกสองเลเวลห้าสิบนะคือเกมมันบอกชัดเจนแล้วแล้วถ้าเกิดถามว่าจะไปเลเวลขนาดนั้นได้ยังไงถ้าเกิดว่าสมมติว่ามีคนเขาถามกลับมาอย่างงี้นะว่าจะไปโลกสองได้ยังไงถ้าในเมื่อเลเวลมันเก็บยากขนาดนี้มีสูตรยังไงแบบเก็บเลเวลยังไงให้มันถึงเลเวลห้าสิบ
อือฮึ อืม อืม
ใช่อันนี้คือคำถามที่เขาน่าจะถามนะ เขาน่าจะไม่ได้อยากจะถามว่าไปโลกสองเนี่ยไปยังไง แต่เขาน่าจะอยากจะถามว่าไปเลเวลห้าสิบเนี่ยไปยังไง
อือฮึอือฮึ
อืม
แล้วมันไปยังไงอะ
อ่ะ คุณนัทคุณนัทเลเวลสูงคุณนัทจำไม่ได้มันไม่ได้หรอ
<laughs>
ลืมไม่หรอ
ฉันน่ะ <chuckles> คืนความรู้ไปหมดแล้วยังไงล่ะ <laughs>
<laughs> อ่าโอเคโอเคโอเคไอเรื่องของเงินเรื่องทองเนี่ยยูจะยังไม่มาแนะนำภายในคลิปนี้นะ ในเรื่องของส่วนที่ยูจะมาสอนภายในคลิปนี้เนี่ย ก็จะมีในเรื่องของการอัพเลเวลอย่างเดียวเลย
อืมโอเค
ใช่ คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่าวิธีการของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยให้เพื่อนแบก บางคนเนี่ยอ่าถูกเพื่อนที่เป็นสายที่เขาแบบเล่นกันมานานแล้วคนนั้น แบบมาแบกอะเอางี้
อืมอืมอืม
คือพูดง่ายคือโดนถูกแบบชักชักชักชวนอะคุณนัทเข้าใจปะชักชวนมาเล่นอะชวนชักชวนผู้เล่นใหม่มาเล่น
อ่า เข้าใจ
แล้วทีเนี้ยเขาบางคนเขาก็ไม่รู้ว่า อ่า ไปเลเวลห้าสิบเนี่ยมันไปยังไง
เออไอ้เพื่อนที่พามาเล่นก็ไม่บอกผมมันจะขมับสักที
ถามจริงคุณนัทก็เคยเจอเหรอ
เคยสิ
ทำไมทำไมไหนลองเล่าประสบการณ์ของคุณนัทมาสิ
ก็มันน่ะชวนผมมาเล่นใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าทีเนี้ยเวลาเล่นของคนคนเราเนี่ยมันจะมันจะไม่ตรงกันอยู่แล้วเว้ย
อ่าอ่าอ่า
เออแล้วทีเนี้ยไอ้นั่นก็ไปนอนแล้วผมก็นั่งเล่นอยู่จนเวลห้าสิบ แล้วผมก็เกิดคำถามว่า กูต้องทำยังไงต่อ <chuckles>
<laughs>
แต่คนรู้ว่าไม่อยู่แล้ว
โอเค
แต่กูอ้างว้างเลยจังหวะนั้นน่ะเที่ยงคืนตีหนึ่ง
โอเคไม่ต้องห่วง ครั้งนี้คุณนัทจะได้เรียกอ่ากลยุทธ์ทุกอย่างกลับมาในหัวอ่า
อา
ครั้งนี้ใช่ใช่ใช่ มาเลยสิ่งแรกก่อนเลยท่านผู้ชมอ่าในตัวของผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าเป็นผู้เล่นเก่านะจะมีสิ่งหนึ่งที่อ้าวอีกาหายไปไหน อ้าว เอ้า
<chuckles>
อีกาหาย
ไม่ได้ ไม่ได้ให้อาหารมันเปล่า หนีไปแล้ว <chuckles>
ไม่จีไปแล้วอีกาหายไปไหนเฮ้ยเอาจริงๆอีกาอยู่หายไปไหนนี่
อีกาบอกกูไปแล้ว
เอ้าจบละอีกาหาย
เอาดี ๆ ไปทำตกไว้ที่ไหนหรือเปล่า?
อ๋อนี่นี่อีกาอีกาอยู่อีกาอยู่ในกระเป๋า
<chuckles>
<laughs> อีกาอยู่ในกระเป๋า
นั่นไง คุณยูหลอนแล้ว ผมบอกแล้วให้นอนก่อนค่อยทำคลิป <chuckles> โอเค
อ่านกมีกันทั้งคู่นะคุณนัทนะนกมีกันทั้งคู่นะ
อา โอเค
คืองี้ ของยูแล้วก็ของคุณนัทเนี่ยหรือหน้ากบเขียวของเราเนี่ยจะ <laughs> จะมี
พูดอีกที
อ่าโอเคอ่าคุณนัทคุณนัทคุณนัทอ่าโอเคโอเคนะโอเคนะ
อา โอเค
คือคุณนัทกันแล้วก็ยูเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า quest ประจำตัวนี่เห็นไหมอ่าทำ quest นี้จะได้หนึ่งพันห้าสิบ เอ็กซ์ พี แล้วจะทำ quest นี้จะได้เก้าร้อย เอ็กซ์ พี ซึ่งมันจะได้เงินเย็นมาด้วยแต่เรื่องในส่วนของการหาเงินเนี่ยถ้าผู้ชมไม่ต้องมาหาเงินจาก quest ก็ได้สามารถไปทำ quest รอบนอกคือได้จากการตกปลาได้จากการโอ๊ยเดี๋ยวค่อยไปสอนคลิปหน้าก็ได้
โอเค
บางคนนะคนนัทมันมันจะกดไอ้ข้างล่างไว้เห็นไหมมันจะกดเลขศูนย์ข้างล่างไว้แล้วทีเนี้ยพอเรากดใหม่ครั้งหนึ่งน่ะ
อ๋อ อีกามันจะไป
ใช่อีกามันจะไปเพราะงั้นวิธีการแก้ก็คือให้ท่านผู้ชมเรียกอีกามาก่อนแล้วก็เอาปุ่มตรงที่มันนะที่มันเป็นวงขาวๆออกก่อนคลิกอีกทีหนึ่งแล้วก็รอบนี้เราก็มาคลิกที่ตัวอีกาเห็นไหมมันจะเลือก quest ได้
อา ใช่ ๆ ๆ ๆ
แต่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 ถ้าชมอย่าเพิ่งดีใจไปคนที่มาเล่นใหม่ๆจะไม่มีสิ่งนี้อ่าคนนั้นก็เงียบเลยนะ
<chuckles> ผมกำลังคิดตามอยู่ ผมกำลังคิดตามอยู่
อ่าโอเคโอเคโอเคก็คือผู้เล่นทุกคนอ่ะจะไม่มีนกอีกาอยู่บนหัวซึ่งคุณนัทเองก็มาเล่นรอบแรกจะไม่มีอีกาเช่นกันแต่ วิธีการได้อีกามาโอเคเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนรอบแรกเลยให้ท่านชมเนี่ยผู้เล่นใหม่ก็คือมารับ quest ด้านหน้าบ้านมันจะมีมันจะชื่อว่าโซมิให้มารับแล้วก็มารับ quest โซนนี้นี่มันจะมี quest ให้ทำอยู่แต่ว่า quest พวกนี้มันเป็น quest ของกิกกี้กิกกี้เขาเราจะสอนแบบรัดกุมเลยคนนั้นก็คือแบบสอนรัดเวลเลย
เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ?
ใช่ใช่สอนรัดเวลเลยแต่ถ้าให้ดีนะท่านชมก็คือมารับ quest จากกับเจ้าคนนี้นี่นี่คนนี้คนนี้แต่น้องโซมิเนี่ยแล้วก็ quest เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณหนึ่งตัวสองตัวตัวนี้หนึ่งตัวตาแก่คนนึงแล้วก็คนนี้คนนึงแล้วก็จะมีน้าขายผักผักชีอยู่ตรงนี้คนนึงนี่นี่เห็นไหมตรงนี้มันสามารถทำเพาะปลูกพวกสวนพวกอะไรได้ตรงนี้ปะเริ่มแรกเลยท่านผู้ชมสำหรับใครที่ก็ตามกันแล้วแต่ที่แบบว่ามากับเพื่อนนะแล้ว อ่าจะแนะนำยังไงดี
โดนเพื่อนทิ้งเหรอ? <chuckles>
<laughs> เป็นชีวิตที่รันทดสุดๆเลยก็สำหรับใครหลายๆคนนะที่มาเล่นกับเพื่อนก็ ถามเพื่อนว่าเฮ้ยสามารถรัดเวลได้ไหมอะไรอย่างงี้ก็ลองลองคำถามเพื่อนที่เขาชวนเรามาเล่นดู เพราะว่าสูตรที่ยูจะสอนเนี่ยเป็นสูตรที่แบบว่ารัดเวลเลยแต่อย่างว่าแหละสำหรับใครที่แบบไม่อยากรัดเวลก็สามารถทำ quest กับน้าโซมิหรือนะไอ้ quest หน้าประตูได้แต่ว่า quest อ่ะมันจะมี cooldown ก็ถ้าเกิดว่า quest มัน cooldown ยังไม่เสร็จเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปเดินตีบอสตีอะไรกับเพื่อนก็ได้ก็ให้หาเพื่อนหาอะไรมาเล่นด้วย
ใช่ โอเค
อ้าวใช่ใช่ใช่ อีกอย่างหนึ่งคุณนัทที่ท่านผู้ชมหลายๆคนนะบางคนนะจะน่าจะยังไม่รู้ก็คือโคมไฟหาจากไหน
อืม โคมไฟก็เมืองเมื่อกี้หรือเปล่าที่เราผ่านมา
ไม่ใช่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 โคมไฟวิธีการหานะวิธีการหาตามมาตามมาคุณนัทตามมาตามมาเราจะพาท่านผู้ชมเดินเลยไหมคุณนัทใช้ลมปราณคุณนัทเดินมา
ได้เลย
ตามมานั้นตามมาเราจะสอนแบบเป็นขั้นเป็นตอนไปเลยใครข้ามวิดีโอวิดีโอนี้ก็เสียใจด้วยนะพวกคุณ <laughs> ไม่รู้สูตรวิธีการหาของเดี๋ยวนะนะ
<chuckles>
<laughs> โอเคคุณนัทตามมาทันใช่ไหมตามมาทันใช่ไหม
เอ็งพลาดแล้วไอ้น้อง ทันๆ
โอเคโอ้ระดับคุณนัทแล้วถ้าเกิดตามไม่ทันก็ไม่ใช่คุณนัทแล้วนะ
ๆ อ้าว แน่นอน
โอเค <laughs> เฮ้ยคุณนัทอสูรอยู่ข้างหน้า
ไหน
เฮ้ยลมปานหมดลมปานหมด <laughs> ลมปานหมดไม่ใช่อ่ะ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 
อ้อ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  โดนแพ็กคู่เลย
โห
<laughs> ทำไมกูไก่จังวะ <chuckles>
โอ้ ลืมลืมเขาเรียกว่าลืมลืมคนนะคนนะคนนะแล้วนี่ใครอสูรเหรอเฮ้ยไม่ใช่น้ำมันมนุษย์นี่หว่า
ฆ่ามัน
เฮ้ยคุณนะคุณนะมันคนคุณนะยาเอ้ย
มันโดนกัดคอไปแล้วเชื่อผม
คุณนัทฆ่ามันมันหรือเปล่าเป็นนักล่าอสูรภาษาอะไรเนี่ยเฮ้ยแย่แย่แย่
ไม่ ๆ ๆ ผมเห็นแล้ว ไอ้นั่นมันแอบไปไซ้คอมา คนเนี้ยติดเชื้อชัวร์
โอ้โห
เขาเรียกว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
โอ้โหแจ่มเลยวิธีการซื้อโคมไฟคุณนัทก็คือกดที่ตัวนี้นี่คนนี้คนนี้มันชื่อเคนเคนเซเรียกว่าขอเรียกว่าเคนเซก็แล้วกันโคมไฟจะราคาอยู่ที่หกร้อยเวนซึ่งมัน
อะฮะ เฮ้ย <chuckles> เดี๋ยวผมจัดการเอง เดี๋ยวจัดการเอง ผมไหว ผมไหวผมไหว
โอเคเอาเลยเอาเลยคุณนัทสู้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 
<chuckles>
ไหวไหมไหวไหมต้องการมือไหมต้องการมือไหม
ไหวไหว ไหว ไหว โถ่เอ้ย
โอ้โห
นี่แน่ อ้าว ไอ้เหี้ยเอ้ย ดาบปล่อยไม่ทัน <chuckles> โถ่เอ้ย
ชอบจริงเลยแบบคุณนัทแบบมันกลับไปแบบไปอยู่ช่วงแรกๆเลยอ่ะ
โอ้ ผมผมผม ผมก็แค่อ่อนให้มันเฉยๆแหละ
อืมโทษทีลืมอีกที่หนึ่งมันจะมีบอสอีกที่หนึ่งที่ถ้าชมเนี่ยสามารถรับเวลได้เป็นบอสที่เป็นบอส
โอเค
tier หนึ่งที่กิกกี้ที่สุดในโลกหนึ่งเลย
คือแบบว่ามันต้องรับ quest เปล่า หรือมันตีสด ๆ ได้เวลเลย
อ่าคืออย่างนี้คุณนัทไม่สามไม่ต้องรับ quest ก็ได้บอสในเกมนี้ไม่ต้องรับ quest ก็ได้ตีแล้วก็ได้เอ็กซ์
อ๋อ
พี เหมือนกันได้เลเวลเหมือนกันนี่นี่มันคือบอสตรงนี้
โอเค
ตรงที่เราผ่านทางมาเลยมันจะอยู่ตรงใกล้ๆกับสะพานอ่ะท่านผู้ชมให้เดินตรงมาแล้วก็เลี้ยวขวานิดนึงเห็นไหมมันจะมีลูกศิษย์ของกีไม่ชื่ออะไรนะลูกศิษย์ของไอ้นั่นอ่ะตาแก่ที่สอนที่สอนอ่าทันจิโร่อ่ะเนี่ยเนี่ยอ้าวซาบิโตะซาบิโตะนี่นี่อาเจ๊ไม่ใช่เขาเป็นผู้ชายนี่นะ
อ๋อ ใช่ จัดการมัน
การมาคนนั้นจากการนั้นคนนั้นได้
อุ๊ยได้ของด้วย คุณยูได้เส
ใช่ได้ของด้วยคุณนัทเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดีดีไหมดีไหม
ื้อ อา ดี ๆ ๆ ๆ แต่มันไม่ดีตรงที่ผมเก็บไม่ได้แหละ
ใช่
มันไม่ดีตรงนี้แหละ
อ๋อคุณนัทปัจจุบันน่ะเขาแยกของกันแล้ว
อ๋อ
ใช่เขาแยกของกันเลยถ้าเป็นสมัยก่อนท่านชมเนี่ยต้องมาแย่งดาบกันแต่ต้องมาแย่งของกันแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าท่านชมเนี่ยช่วยกันทำ damage ก็ทุกคนจะได้ของเหมือนกันเลยจ้ะก็คือมันจะมี
เขาเรียกว่าดวงใครดวงมัน แต่ผมไม่ดร็อปอะไรเลย <chuckles>
ใช่ใช่ใช่ดวงใครดวงมันเลย ป้าป้าคุณนัทคุณนัทยังยังไม่หมดเท่านี้ยังมีอีกยังมีอีกเดี๋ยวพาท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยไปพาชมวิธีการฟาร์มเวลต่างๆกันเลยก็พอฟาร์มได้ประมาณสักถึงเลเวลยี่สิบยี่สิบยี่สิบห้าอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกสถานที่หนึ่งเป็นสถานที่สอบสลับหน่วยพิฆาตอสูรแล้วเราจะพอพอเราสอบเสร็จเนี่ยคุณน่าจะได้สิ่งที่เรียกว่า
แม่งเอ๊ย โอเค จัดไป
เนี่ยอีกามา
นี่แบบนี้เลยปะ อ่าจากนั้นก็จะปั๊มเวลง่ายแล้วแป๊บเดียว
สถานที่นี้จะเป็นสถานที่บอสของอ่าปานลมอยู่ปานลมปานลมนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมคนนั้นคนนั้นเห็นไหม
อ๋อ อ่า
คนนั้นเข้าไปก่อนเลยคนนั้นคือให้เป็นคนแรกเลย
จัดไป เอา โอ้โห
<laughs> ต้องการมือไหมคุณนัทต้องการมือไหมต้องการยืมมือไหม
แกทำให้ฉันดูแย่ โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
แน่ใจนะ เฮ้ย
แน่นอน
คุณนัท damage แรงใช้ได้เนี่ย
แน่นอน ไอ้เหี้ยไอ้ว้าว
อ่า <laughs> อ่าโอเคตัดเลือดให้สักนิดนึง อ่าตัดเลือดให้นิดนึงตัดเลือดให้นิดนึง
โอเค
อ่ะที่เหลือเลยอ้าว
นี่ combo ซะหน่อย
เฮ้ย
combo ซะหน่อยโอ้ย
เอาเลยเลยขัดเกลาฝีมือหน่อยคุณนัทขัดเกลาฝีมือตัวเองกันหน่อยไหม
มันก็ต้อง โอ้
โอ้โหย
มึงไม่อ่อนให้กูเลยบอสไอ้เหี้ย
<laughs>
กูดูแย่หมดแล้วอย่าทำแบบนี้
ได้ละขัดเกลาฝีมือแล้วคุณนัทได้ละขัดเกลาฝีมือแล้วนี่แหละคุณนัทตอนนี้แหละ
เอาแล้วกูจะบินมาทำไมกดมั่วแล้ว
ก้าวข้ามขีดจำกัดคุณนัทก้าวข้ามขีดจำกัดเร็ว
ไม่ใช่ยามีซะหน่อย
<laughs>
มาผิดเรื่องแล้ว
เอาไว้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  เฮ้ย
เอ้ากดผิดปุ่ม
เอาทำไมไม่คอมโบต่อ
เออผิดปุ่ม <laughs> กดผิดปุ่มนิดหน่อยนะโทษทีนะเอลเหรอ
เอ้ย อ้าว คุณนัท
แม่ง โคตรเกลือเลยเฮียบอสกาก
ลง ลงเลย พอหลังจากที่เราตีบอสปลาลมเสร็จเนี่ยให้ท่านชมเดินตามของตามในตามพยูแล้วก็คุณนัทมาเลยมันจะมีในส่วนของบอสปาวาลีแล้วก็ปานผีเสื้ออยู่ยูจะแนะนำแค่สี่บอสใน map เท่านั้นนะส่วนบอสที่เหลือก็ให้ท่านชมไปลุ้นแล้วก็ไปตามหาเองเนาะที่เหลือที่เหลือ
ไปบันเทิงกันเอาเองนะ
ใช่ใช่บันเทิงกันเอาเอง นี่นี่ให้ท่านชมเลี้ยวทางอันนี้มาทางขวาหู
หูอะไรเนี่ย
อะไรวะ
คุณยู
คุณนัทเราเข้าไปจะเป็นอะไรปะน่ะหู
คุณยูคุณยูเชื่อเรื่องเปิดก่อนได้เปรียบเปล่า
คุณนัทแต่ดูแล้วมันน่าจะโหดน่าดูเลยคุณนัท
เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูอยู่เฉย
อะไรอ่ะ คุณนัท
เปิดก่อนได้เปรียบไอ้น้อง
ชากาโบคุณนัททำอะไร
<laughs> คุณยูวิ่ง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 เร็ว
เฮ้ยอย่าวิ่ง คุณนัท
<laughs> กูอยู่ในเฮีย
อ่า
โอ้ยมาตามมาแล้ว
วิ่งคุณนัทใช้ปานล่องหนเร็วใช้ล่องหนใช้ล่องหนมา
<laughs> ไอ้เรื่องของน่ะ
ใช้ล่องหนใช้ล่องหน
เจอกูนี่แน่หายตัวไอ้น้องแยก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 หากูไม่เจอหรอกไอ้โง่ไอ้โง่
ไอ้ sorry เฮ้ย ดีไหมดีไหมดีไหม
เฮ้ยคิดจะเอาพี่ต้องมาสักร้อยคน กูไปเลยเฮีย
คุณนัท คุณนัทคุณนัทอ่าออมรอรอคุณนัทรอคุณนัทปีนกระแพงมาปีนกระแพงมา
วู้ รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วหาผมไม่เจอดับไฟก่อนดับโคมไฟดับโคมไฟ
ดับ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 
มาปะวะตามมาปะวะ
มาตาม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 
เฮ้ยตามมาเฮีย
ตามคนไฟดิคุณนัทตามคนไฟอ่าคุณนัทคุณนัทคุณนัทเอาเอาเอาเงี้ยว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 เอาเงี้ยวคุณนัทคุณนัทเอาเอาเงี้ยวเงี้ยว
แป๊บนึงแป๊บนึงผมลนโคมไฟอยู่ไหน โอเคโอเคโอเคผมรอดแล้วผมรอดแล้ว
อ่าคุณนัทตามตามอยู่มาตามอยู่มานี่นี่นี่
เฮ้ยมันไม่มามันไม่มาโอเคโอเค
ไม่ไม่เห็นข้างหลังอยู่เปล่า
อาจจะเออ
นี่คือรอบอยอีกตัวหนึ่งคนดูส่วนในตรงที่คุณนัทไปตีผู้คนเมื่อกี้นั้นอันนั้นคือสถานที่เกิดบอสปาวารีจ้ะก็คือสถานที่กิยูเกิดส่วนตรงนี้ก็คือชิโนบุตรงนี้เลย
อ่า
คุณนัททำอะไรลงไปเนี่ยคุณนัท
คุณยูไม่เชื่อเรื่องเปิดก่อนได้เปรียบเหรอวะ
โอ้โหแล้วคือสุดเกิน
อ๋อใช่เหรอผมลงมา
อ๋อใช่ท่านผู้ชมหลายๆคนคือถ้าเกิดว่าให้เพื่อนมาอยู่หลังกล่องอ่ะแล้วเวลากด warp อ่ะมันจะไม่สามารถกด warp ได้นะต้องให้เพื่อนลงกล่องก่อนแล้วก็ warp ไปด้วยกันสถานที่ต่อไปที่อยู่จะให้ท่านผู้ชมไปเนี่ยก็คือสำหรับผู้เล่นใหม่เวลากดแผนที่เนี่ยมันจะไม่มีแผนที่พวกนี้ขึ้นให้ก็ให้กดไปที่กระเป๋าก่อนจ้ะนี่อ่าบอกในส่วนนี้มาแล้วก็กดเปิดเข้าไปเห็นไหมมันจะชื่อว่าอ่า final ไหน final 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 มันชื่อว่า final selection จ้ะให้ท่านผู้ชมเนี่ยซื้อมาในราคาที่หนึ่งพันสองเวนหรือจะซื้อด้วย Robux ก็ได้จ้ะแต่อย่าไปหาซื้อด้วย Roblox เอ้ย Roblox เสียอะไรเลย
<laughs>
อย่าไปซื้อด้วย Robux นะท่านท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเนี่ยเก็บเงินเวน
คุณยูคุณยูดูโปรเลย
ในโปรอ่ะน่าทำอะไรอ่ะ
นี่ไอผมฆ่ามัน
โปรจริงเหรอคุณนัท
<laughs> โปรจริงๆโปรจริง
มาทำอะไรอ่ะคุณนัทมาทำอะไรเหรอ
ๆแล้วถ้าเราแล้วถ้าเราจัดการมันมันจะเป็นไง
ก็กดไอ้เนี่ยคุณนัทคุณนัทคุณนัทต้องกด B
กด B เหรอคุณยูดูดิกด B ไม่ได้นะคุณลองกดดิดูดิ <laughs> ตัวอย่างวาร์ปอ่ะ
คุณนัท
โอ้คุณยูคุณอย่าไปจริงคุณยูลองกด
โปรจริงเหรอ
B ดิกดได้เปล่า B อ่ะ B อ่ะมันฆ่าไม่ได้เห็นยังผมบอกแล้วโปร
โปรเลยโปรเลยปะ เฮ้ย
ผมโปร
ถามจริง ถ้าเกิดมันมีโปรแบบนี้ด้วยเหรอ
จริงๆมี
โอ้โหรายการ
<laughs> ไร้กาจ
โอเคท่านผู้ชมในส่วนต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมซื้ออ่า Final Selection มาแล้วเนี่ยถ้ากดไปคุยแล้วก็มันจะมีแผนที่ใหม่เข้ามาเห็นไหม Final Selection คุณนั้นกดไปเลย
โอเค Final Final
พอมาเสร็จปุ๊บเห็นไหมนี่มันคือสิ่งที่เรียกว่าสถานที่สอบคุณนัท
อ๋อที่นี่เหรอ
เวลาในการสอบก็คืออ่าไม่รู้ว่าสี่โมงเช้าหรือว่าตอนไหนนะก็คือเวลาสอบก็คือตีสี่แล้วก็สิบเอ็ดโมงแล้วก็หกโมงเย็นเนี่ยนี่คือเวลาสอบคุณนัท
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อ่ะอ่าข้างหน้าเนี่ย สี่ พี เอ็ม ก็คือสี่โมงเย็นแล้วก็สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วก็หกโมงเช้าแล้วก็ตอนสี่ทุ่ม
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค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 ขอบคุณมากคุณนัทที่แก้ให้
โอเค
พอหลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปสอบเสร็จเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าอีกามาเกาะหัวเราพอมาเกาะหัวเราเสร็จปุ๊บมันจะมี quest ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไล่ไปทำไล่ไปทำตามสถานที่ต่างๆแล้วถ้าเกิดว่าถามว่า quest นั้นไปที่ไหน <laughs> วันพีซอ่ะไปหากันเอาเองนะ
เดี๋ยว
<laughs> ผิดผิดผิดเรื่องผิดเรื่องผิดเรื่องไปแล้วผิดเรื่องละก็อยู่มาแนะนำแค่นี้แหละท่านผู้ชมก็ที่เหลือก็ไปหาไปเล่นกันเอาเองนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันทำไม่ได้จริงๆหรือว่าหาไม่เจอจริงๆเดี๋ยวยูจะมาทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคจ้ะอ่าได้ลาปิดคลิปแล้วคุณนัทแค่นี้เลย
โอเค
นี่มันง่ายๆนะท่านผู้ชมก็คือท่านผู้ชมเนี่ยทำยังไงก็ได้ไม่จำเป็นที่ต้องมาเล่น quest แต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่น quest อะมันจะไวกว่าแค่ก็แค่นั้นเองยูแค่มาแนะนำวิธีการไป quest ให้เลเวลท่านผู้ชมเนี่ยไปถึงเลเวลห้าสิบก็เท่านั้นเอง
อือฮึอือฮึ
พอเลเวลห้าสิบปุ๊บท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถไปโลกสองได้เลย ไม่ต้องมีแบบไปแบบไม่ต้องมีเงื่อนไขนะคุณนัทเข้าใจปะแค่แบบมีเลเวลห้าสิบ ไปก็ได้ ไปตัวเปล่าๆยังได้เลยคุณนัท
อ๋อแล้วก็ อะฮะ ก็คือแค่เวล ห้าสิบ แล้วก็กดที่แผนที่ที่มันมีให้เลือกตอนเข้าเกมตอนแรกอะนะ
อ่าอ่าอ่าใช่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 ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อ๋อ แค่นั้นเลย
ใช่โอเค ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของอยู่ด้วย แล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe ให้กับช่องของคุณนัทด้วยเนาะตอนนี้เขาก็ห้าพันกว่า sub เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ขอบคุณครับ
โอเคจ้ะแล้วก็ขอบคุณนะที่มา collab กับเราในวันนี้แล้วก็สนุกมากนะสนุกนะสนุกนะยูรู้สึกสนุกดี
อายินดีๆ
โอเคจ้ะ
ๆ
<laughs> โอเคเราเจอกันจ้ะท่านผู้ชม see you again จ้ะชอบก็ฝากกดติดตามให้ด้วยกับเราทั้งสองคนนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
<laughs> โอเคจ้ะบ๊ายบายจ้ะเป็นไงค
โอเค
ลิปนี้รู้สึกดีไหมคลิปนี้ดีกว่าเดิมไหม
<clears throat> ใช้ได้อะ ชอบ ชอบ ชอบตรงไปกินคน